สวัสดีครับ LuckyM วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูสรุปนะครับที่เราฟาร์มทั้งหมด 10 EP ที่ผ่านมาว่า map ไหนเนี่ยได้เงินสดเยอะที่สุด วันนี้ผมจะเน้นไปที่เงินสดก่อนนะ แต่ว่าในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมมาสรุปภาพรวมกันให้อีกทีนึงว่า map ไหนเนี่ยได้เยอะที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มขยะแล้วเงินสดบวกกัน map ไหนน่าสนใจที่สุดเดี๋ยวผมมาทำสรุปให้อีกครั้งหนึ่งด้วย วันนี้เรามาดูที่เงินสดกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง LuckyM ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ติดตามรับชมกันนะครับ เราไปดูที่อันดับ 10 ก่อนเราฟาร์มไปทั้งหมด 10 EP นะครับอันดับ 10 ได้แก่ EP ที่ 1 ในการฟาร์ม Loot เนี่ยเราได้เงินสดมา 1,550,000 เซนนีเฉพาะเงินสดอย่างเดียว ทำไม map นี้ถึงได้น้อยเพราะว่า Loot เนี่ยเกิดค่อนข้างห่างกัน แล้วก็ อัตราการ drop เนี่ยมันอยู่ที่ 90% ด้วยถ้าเราจะไปฟาร์ม loot เนี่ยเราต้องเน้นไปที่ การ์ดซะมากกว่าถ้าเราได้รับการ์ด loot เนี่ยมันอยู่ราวๆ4ใบนะครับอยู่ประมาณสัก 18-20M ได้เลยถ้าเกิดเราได้การ์ดนะครับในวันนั้นก็จะรวยไปเลยเนาะ ก็เน้นไปที่การ์ดซะมากกว่านะครับถ้าเราจะไปฟาร์มที่ loot อันดับ 9 นะครับก็คือ EP ที่ 7 ที่เราไปฟาร์ม Toy Factory 1 กันก็คือไปฟาร์มหมีน็อตนั่นเอง Toy Factory 1 เนี่ยเงินสดอยู่ที่ 1,650,000 ก็ถือว่าน้อยนะครับแต่ว่าตัวนี้อัตราการ drop อยู่ที่ 80% เองก็คือเราไปฟาร์มให้ดูว่าถ้าเกิดอัตราการ drop 80% จะเป็นยังไงบ้างนะครับก็อยู่ราวๆ 1.6 ล้าน ก็ถือว่าน้อยนะครับในการฟาร์มถ้าเกิดใครจะไปฟาร์มเนี่ยก็ต้องเน้นที่เลเวลเนี่ยสัก140นะครับจะเหมาะที่สุดในการฟาร์มที่ map Toy Factory 1เรามาดู EP ที่ 8 อันดับที่ 8 กันดีกว่า อันดับที่ 8 เนี่ยจะเป็น Lighthalzen B2F West นะครับ map นี้ต้องบอกว่า monster เยอะนะครับเงินสดเนี่ยอยู่ที่2.6 ล้านอาจจะมองว่าไม่มากแต่ว่าของใน map นี้เยอะจริงๆนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยไปฟาร์มตามคลิปที่ผมลงไปนะครับรวยกันทั้งนั้นเลยเพราะว่ามันทั้งปลดการ์ด Dark Archer เนี่ยก็ได้ ATK 8 ด้วย ก็สามารถปลดการ์ดเพิ่ม ATK ได้แล้วก็พวกแปลนอย่างเงี้ยนะครับบางอันก็เป็นล้านเลย บางอันก็ 3-4 แสนนะครับแล้ว drop อยู่ตลอด drop เยอะมากการ์ด Dark Mage อย่างเงี้ยอยู่ตกใบหนึ่งประมาณสัก2ล้าน2ล้าน5เมื่อ 2-3 วันก่อนขึ้นไปถึง3ล้านด้วย ก็ถือว่า map เนี้ย ถ้ามองภาพรวมผมก็ว่าให้อันดับ1นะครับ เดี๋ยวเราไปทำสรุปในคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่าใครจะดูคลิปนะครับ ย้อน แต่ละ EP เนี่ยก็สามารถที่จะ เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมใส่ใน description ไว้ให้แต่ละ EP สามารถไปเลือกดูได้เลย นะครับอ่ะเราไปดูอันดับที่ 7 กันต่อดีกว่า อันดับที่ 7 เนี่ยเป็น EP ที่ 5 ที่เราไปฟาร์มที่ Wasteland เงินสดอยู่ที่ประมาณ2ล้าน7ก็ไม่ห่างจาก Lighthalzen เท่าไหร่ Wasteland เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปฟาร์ม job กันซะมากกว่านะครับ แล้วเราได้ ของนะครับ อย่างเช่นหัวกะโหลกกับทรายเนี่ย เราสามารถเอาไปแลก Lucky Bag ได้ ถุง Lucky Bag นะครับ แล้วก็ ลุ้นเงินสดสูงสุดอยู่ที่ 1M เลยต่อ 1 ถุงนะครับ ก็สามารถไปฟาร์มที่ map นี้ได้เช่นเดียวกัน ไปดูอันดับที่ 6 กันต่อ อันดับที่ 6 เนี่ยเป็น EP ที่ 10 ที่เราไป Lighthalzen เหมือนกันนะครับ แต่ไป Lighthalzen Plain ตัวนี้เป็น EP ล่าสุดที่ฟาร์มกันเลย แล้วบอกว่า โอ้โห ที่นี่ฟาร์มมันจริงๆ เพราะ monster เนี่ยมันเกิดตลอดแล้วมันเกิดกันใกล้มาก เงินสดเนี่ยเราได้อยู่ที่ 2,850,000นะครับ ก็ติดอยู่ในอันดับที่ 6 อันนี้เป็นการฟาร์มที่อัตราการ drop อยู่ที่ 90%ด้วย ถ้าใครเลเวล 150 ไปฟาร์มได้เยอะกว่านี้แน่นอนนะครับ อันเนี้ยเน้นเฉพาะเงินสดเท่านั้น แล้วบอกเลยว่าสนุกมาก เยอะมาก แล้วไม่มีคนฟาร์มด้วย สามารถไปฟาร์มได้เลยนะครับใน EP ที่ 10 Lighthalzen Plain ไปดูอันดับ 5 กันต่อนะครับ อันดับ 5 จะเป็น Whitebait Lake Bottom ตัวนี้จะไปฟาร์มที่ map เขาเรียกว่า อะไรอะ map ในน้ำ นะครับ ก็เป็นพวก Fishman แล้วก็งูดำนะครับ ถ้าจำได้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนางเงือก ถ้านางเงือกตัวนี้สามารถปลดการ์ดได้ด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้ไปปลดการ์ดนางเงือก สามารถไปฟาร์มได้เลยนะครับ snipe ยิง 3 ดอกได้ก็พยายามทำให้งูดำเนี่ยตายให้ได้นะครับ มันจะยากตรงการที่เราไปฟาร์มงูดำนั่นแหละ นะครับ ตัวอื่นไม่มีปัญหา สามารถไปดูคลิปได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เราทำสรุปไว้ให้เรียบร้อย เรามาดูอันดับ 3 กับอันดับ 4 กันบ้าง อันดับ 3 กับอันดับ 4 นะครับ เงินสดเท่ากันก็คือ อันดับ 3 เป็น EP ที่ 4 นะครับ ไป Rachel ตัวนี้ก็คือ map โบลิ่งหินนั่นเอง โบลิ่งหิน อย่างที่เรารู้นะครับ ก็คือ monster เนี่ยเยอะ เราสามารถไปฟาร์ม map นี้ได้เลย ฟาร์มสนุกด้วย แต่ว่าตัว พวกขยะอาจจะ ต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าพอจะขายได้หรือเปล่านะครับอีก map หนึ่งก็คือ EP ที่ 6 Sunset Shore อันนี้สามารถปลดการ์ดได้เช่นเดียวกันก็คือการ์ดตัวกระดาษนะครับ map นี้ monster อาจจะห่างกันนิดนึงนะครับ แต่ monster ก็เยอะอยู่ เราอาจจะวิ่งหน่อยนะครับ ก็สามารถไปฟาร์มกันได้ เราไปดูอันดับ 2 กันดีกว่า อันดับ 2 ได้แก่ Rachel Underground ใน EP ที่ 3 นะครับ map นี้ได้เงินสดเยอะจริงๆนะครับ แล้วคิดตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็น map ที่ได้เงินสดเยอะที่สุดแล้ว แต่ไม่ใช่นะครับ เรายังมีอันดับ 1 ที่เรายังไม่ได้พูดถึงกัน เรามาดูอันดับ 2 ก่อน map Rachel ตัวนี้ ฟาร์มสนุกมากนะครับ แล้วก็ของเนี่ยแล้วก็เงินสด drop เยอะจริงๆนะครับ ขยะก็ขายได้ตลอด เราสามารถไปฟาร์มที่ map นี้ได้เลย ก็ถือว่า map เนี้ย ตอนแรกผมไม่คิดว่าจะมี map ไหนมาโค่น map นี้ได้นะครับ สามารถไปดูได้เลยนะครับ ใน EP ที่ 3 map Rachel Underground แล้วลูกตาสีแดงเนี่ยเราสามารถปลดธาตุ dark 1%ได้ด้วย ยังไงก็ต้องปลดนะครับในการ ฟาร์มนะครับ ในการปลดการ์ดนั่นเองอ่ะเราไปดูอันดับ 1 แล้วนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะ ทราบกันแล้วนะครับว่าที่ไหนก็คือ Rachel เหมือนกันนะครับ แต่เป็น map Ice Cave ก็คือ map ปุกปุยนั่นเอง ผมเรียกสั้นๆแล้วกันก็คือปุกปุย map นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า monster เยอะที่สุดเท่าที่ฟาร์มมาแล้ว คือแทบจะยิง 2 ดอก 3 ดอกตลอดเวลานะครับใน map นี้ แล้วที่มันได้เยอะก็เพราะว่า พอเรายิงปุกปุยครบเรียบร้อย 200 ตัว มันจะเกิดปุกปุยดาวขึ้นมานะครับ มันจะรวยตรงนั้นด้วยแหละ มันจะ drop โครงกระดูกทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มได้เยอะที่สุดใน map นี้นะครับ ผมเอาเงินสดไปบวกกับการขายโครงกระดูกด้วย เพราะมันออกตลอดเวลาติดประมูลตลอด พอลงปุ๊บติดประมูล และราคาขึ้นตลอดเวลา ตอนที่ผมฟาร์มเนี่ยมันอยู่สักประมาณ 18,000 ตอนนี้มันอยู่ที่ 20,000 ต้นๆและ 21,000 22,000 แล้วด้วยนะครับในวันนี้ แบบนี้ฟาร์มสนุกจริงๆ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ติดนะครับตัวการฟาร์ม map นี้ไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไปฟาร์มใน map นี้กัน ก็คืออันดับ 1 ตอนนี้ที่เราฟาร์มก็จะเป็น EP ที่ 9 map Rachel นะครับ Sanctuary Ice Cave อยู่ที่วันหนึ่งอยู่ที่ 3,750,000 เซนีนะครับ อ่ะก็วันนี้มาสรุปตัวเงินสดให้ดูกันนะครับ ในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมสรุปภาพรวมให้ดูอีกทีหนึ่งว่าใน 10 EP ที่ผ่านมาที่ผมพาไปฟาร์มเนี่ยมีแบบไหนนะครับน่าสนใจเพิ่มเติมไปอีก จะได้เป็นไกด์นะครับในการตัดสินใจในการฟาร์มของเพื่อนๆเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ผมจะ พาไปดูบรรยากาศในการฟาร์มของ ที่เราฟาร์มที่ Ice Cave กันด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืม ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง LuckyM ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้ติดตามรับชมกันจะได้ไม่พลาดเนาะอ่ะโอเค วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ ผมไปฟาร์มมาเรียบร้อยนะครับ240 stamina เช่นเคย ตัวนี้ผมมีใช้ไปแล้ว3 stamina เพราะฉะนั้นจะเท่ากับ240พอดีนะครับ ตัวเงินสดก่อนเงินสดเนี่ยเราได้มาประมาณ3ล้าน1นะครับใน map นี้ก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งเลย ได้การ์ดปุกปุยมา4ใบนะครับใบละ1,150,000 นิดๆเราได้หินธาตุน้ำมา124ชิ้น ได้โครงกระดูกมา33ชิ้นอันละ 15,500 กว่าๆด้วยนะครับ แล้วก็ได้ Island Dragon Scale มา 4,712 ชิ้น เดี๋ยวผมสรุปให้ดู ว่าเราได้เท่าไหร่นะครับ ในวันนี้เราได้เงินสดมา3ล้าน1ได้ โครงกระดูกเนี่ยมา 500,000 แล้วก็หินธาตุน้ำตัวนี้ผมแปลงเป็นการขายแบบลูกธนูนะครับก็คือสามารถขายได้เลยแล้วก็เอาเงินสดไปใช้ได้เลยแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากเอาไปขายใน Exchange ก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าอยากได้แบบไหน แล้วก็ตัวขยะของเรา Island Dragon Scale ได้มา 4,700 กว่าชิ้น จะตกประมาณสัก1ล้านนิดๆนะครับรวมการฟาร์ม240 Stamina ในวันนี้ประมาณ4ล้าน8ก็ถือว่าไม่เลวเลยนะครับใน map นี้เราก็ได้การ์ดปุกปุยมา4ใบ คิดแล้วเนี่ย การฟาร์มใน map นี้ก็ตกประมาณสัก9ล้านกว่าๆนะครับในวันนี้ก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าเราได้การ์ดมา4ใบ แต่ผมอยากให้สังเกตตัวเงินสดนิดหนึ่งนะครับเงินสดใน map นี้3ล้าน1ตัวโครงกระดูกนะครับ เราสามารถเอาไปขายได้เลยเพราะมันติดประมูลอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็หินธาตุน้ำเราก็สามารถได้เงินสดเลยเพราะฉะนั้นใน map นี้ ถ้าเกิดเรานับแค่เงินสดอย่างเดียวเนี่ย3อันเนี่ยตกอยู่ประมาณ6 7 3,750,000ซึ่งจะมากกว่าทุก map ที่เราเคยฟาร์มมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ ถือว่าดีเลยนะครับการฟาร์มใน map นี้น่ามาฟาร์มมากๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งฟาร์ม map นี้ผมว่าฟาร์มสนุกมากเพราะว่า monster เนี่ยมันอยู่กันเป็นกระจุก แล้วก็ monster เยอะด้วยคนฟาร์มก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าไม่เยอะนะครับส่วนใหญ่จะเป็นวิมาเชนนะครับ ก็ถือว่าผมฟาร์มแบบนี้รู้สึกสนุกจริงๆนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาฟาร์มกันดูในแบบนี้นะครับสบายๆ monster เยอะฟาร์มได้ทุกห้องด้วย อาจจะระวังมินินิดนึงนะครับแต่มินิเนี่ยมันก็ คือตัวนี้มันแบ่งเป็นห้องอยู่แล้วนะครับมันก็อาจจะไม่กังวลเรื่องมินิเท่าไหร่มินิก็จะอยู่แต่ละห้องถ้าแบบไหนมีมินิเนี่ยเราก็ย้ายไป ฟาร์มที่อื่นได้นะครับ ก็ถือว่าอันเนี้ยถ้าเทียบก็มากที่สุดที่เราเคยฟาร์มมาเลยในการฟาร์มที่เป็นเงินสดนะครับก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับต่อไปก็อาจจะมาฟาร์มที่เนี่ยบ่อยขึ้น เพราะว่าไอตัวโครงกระดูกตัวนี้มันเอาไป craft นะครับ มันต้องใช้ตลอดเวลาเราสามารถขายออกได้เลยไม่ต้องกังวลเลยนะครับส่วนขยะอื่นๆเนี่ยก็อาจจะต้องลองไปขายดูนะครับอาจจะออกบ้าง นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นไกด์ให้เพื่อนๆนะครับในการฟาร์ม ครั้งหน้าเนี่ยจะไปที่ map ไหนอยากให้เพื่อนๆเนี่ยติดตามชมกันไว้นะครับอาจจะกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้รับชมกันก่อนใครวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ